TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ตอบแทนน้ำใจคนไทย ฝรั่งใจบุญ ระดมทุนสร้างศาลาอเนกประสงค์ ถวายวัดบนเกาะสมุย คลิปนี้อาเจนจะพาทุกคนไปชมไปฟังหนุ่มใหญ่ชาวแคนาดา ผู้ซึ่งรักเมืองไทยมากๆ จะทำโปรเจกต์ใหญ่เพื่อตอบแทนคนไทยและแผ่นดินไทยกันนะคะ โดยคลิปต้นเรื่องนั้นเป็นของคุณคริส ซึ่งเขาได้เผยแพร่คลิปนี้ผ่านช่อง YouTube เอาไว้ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมาและจนถึงตอนนี้ก็มีการรับชมจากทั่วโลกมาแล้วมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน วิว คุณคริสเปิดคลิปของเขาด้วยการกล่าวทักทายกับผู้ชมทุกคนว่า สวัสดีครับ ในที่สุดก็เมื่อถึงเวลาของวิดีโอแห่งการส่งต่อความดีแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยทำกันมา มันใช้เวลาสร้างเป็นปี และผมกำลังจะพาทุกคนไปดูโปรเจกต์นี้ด้วยกันว่า มันยอดเยี่ยมมากแค่ไหน แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนั้นผมอยากจะบอกเล่าถึงที่มาของโปรเจกต์นี้สักหน่อยหนึ่งก่อน และคุณคริสก็เริ่มเล่าว่า ตอนนี้เขากำลังอยู่ที่เกาะสมุย และมันก็เป็นเกาะที่มีความพิเศษกับตัวเขามากกว่าที่ไหนๆในเมืองไทย เขาเดินทางมาที่เกาะสมุย สามสิบ ปีติดต่อกันแล้ว ที่เกาะแห่งนี้เขาได้พบกับเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกหลายคน ซึ่งมันมีความหมายกับเขามากๆ และมันก็ทำให้เขาอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อตอบแทนชุมชนที่เขารักแห่งนี้ และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเขาอยากจะให้คนไทยได้เห็นถึงความซาบซึ้งที่เขามีต่อคนไทย คนที่ให้การต้อนรับเขาเป็นอย่างดี คนไทยทำให้เขาและชาวต่างชาติรู้สึกดีเมื่อมาเที่ยวที่เมืองไทย คนไทยสุดยอดมาก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะอธิบายว่ามันพิเศษแค่ไหน ทั้งความอบอุ่น มิตรภาพ และความเป็นกันเอง คุณคริสบอกว่า เขานั้นตั้งคำถามกับตัวเองอยู่บ่อยๆว่า อะไรที่ทำให้คนไทยพิเศษทำไมพวกเขาถึงแตกต่างไปจากคนจากประเทศอื่นๆที่เขาเคยไปมา และเขาก็สรุปว่า เหตุผลสำคัญก็น่าจะต้องมองย้อนกลับไปที่วัฒนธรรมวิถีพุทธของคนไทยนั่นเอง คุณคริสบรรยายต่อไปว่า เมืองไทยมีชาวพุทธมากเป็นอันดับที่สองของโลก คนไทย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวพุทธ คนไทยมองพุทธศาสนาเป็นวิถีชีวิตมากกว่าเป็นแค่ศาสนา และมันก็ยังรากลึกลงไปในตัวตนของคนไทย ทุกๆพื้นที่มีวัด บ้าน และร้านค้ามักจะมีศาลพระภูมิ คนไทยหลายคนไหว้ศาลพระภูมิทุกวัน พวกเขาถวายผลไม้ ดอกไม้ และในบางครั้งก็ยังมีแฟนต้าอีกด้วย ผู้คนทำแบบนี้เพราะเชื่อว่า วิญญาณอยู่ในโลกเดียวกันกับที่เราอยู่ ยิ่งให้สิ่งของต่างๆมากเท่าไหร่ ก็จะได้กลับมามากเท่านั้น จากนั้นคุณคริสก็ให้คุณเอเพื่อนชาวไทยของเขาออกมาเล่าว่า ทุกๆวันในตอนเช้า เขาจะไปวัด วัดทำให้เขารู้สึกดีและสบายใจ ได้นึกถึงพระพุทธเจ้า ได้สวดมนต์ ทุกๆเช้าเขาจะคอยเปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนดอกไม้ที่ศาลพระภูมิ ซึ่งมาทำให้เขารู้สึกดีที่ได้ทำแบบนี้ และในเวลาที่เขาเจอปัญหาต่างๆ เมื่อเขาได้ไปไหว้พระขอพรที่วัด เขาก็จะรู้สึกสงบและสบายใจ คุณคริสบอกว่า ในความคิดของเขา คนไทยส่วนใหญ่ก็น่าจะเหมือนกับคุณเอ และมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาคิดทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา คุณคริสบอกว่า ตอนนี้เขาอยู่ที่วัดราชธรรมาราม ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่บ้านทางใต้บนเกาะสมุย เลยหาดละไมมาไม่ไกลมากนัก วัดนี้เป็นวัดเล็กๆ เขามาที่วัดแห่งนี้เพื่อมาร่วมเปิดศาลาอเนกประสงค์สำหรับชุมชนซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของวัด ซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมานั้น เขาได้ทำงานร่วมกับพระที่นี่ ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้น และเขาก็บอกด้วยว่า ถ้าไม่มีผู้ชมทุกคน คลิปนี้ วันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แค่ได้ดูวิดีโอนี้ก็ได้ร่วมบุญด้วยกันแล้ว เพราะว่าตั้งแต่ที่เขาเริ่มทำ YouTube มา เขาก็ตัดสินใจแล้วว่า จะนำเงินที่ได้จาก YouTube ส่วนหนึ่ง ขึ้นกลับไปสู่ชุมชนคนไทย คนที่เขามาอย่างมากมายแล้ว คุณคริสเล่าต่อไปว่า โปรเจกต์นี้มันใหญ่มาก เขาคนเดียวไม่สามารถทำให้มันสำเร็จได้ มันจะไม่สำเร็จเพียงแค่เงินที่เขาได้จากช่องนี้อย่างแน่นอน เขายังต้องพึ่งคนในชุมชน คนต่างชาติบนเกาะสมุย และคนไทยบนเกาะสมุยด้วย รวมโดยช่วยกันสร้างมันขึ้นมาจนสำเร็จ จากนั้นคุณคริสก็พาย้อนไปชมวัดก่อนที่จะมีการก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์ขึ้นมาใหม่ เขาถ่ายให้เห็นซากปรักหักพังของอาคารหลังเก่าที่ไม่ได้รับการบูรณะซ่อมแซม จนไม่อยู่ในสภาพที่จะใช้งานได้ ดังนั้นเขาและเพื่อนๆ จึงเริ่มลงมือทำงาน ช่วยกันตั้งทีมเพื่อก่อสร้างศาลาหลังใหม่ ทีมนี้ไม่ใช่ทีมงานทั่วๆไป แต่พวกเขาคือทีมงานที่ดีที่สุดบนเกาะสมุย พวกเขามีงานยุ่งตลอดเวลา แต่สำหรับโปรเจกต์นี้ ทุกคนเสนอตัวมาช่วยแบบฟรีๆ รวมถึงคนต่างชาติและคนไทยที่อยู่บนเกาะด้วย ทุกคนทำงานร่วมกันมาตลอดทั้งปี เพื่อเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือการให้กับเกาะที่ทุกคนรัก คุณคริสเล่าว่า การก่อสร้างต้องใช้เงิน แม้ว่าจะพยายามทำอย่างประหยัดที่สุดแล้ว แต่ค่าใช้จ่ายก็ยังสูงอยู่ ค่าใช้เงินจาก YouTube ของเขาเริ่มต้นการสร้างในครั้งนี้ แต่เขาก็ยังต้องการเงินอีกมากเพื่อที่จะทำให้มันสำเร็จ และมันก็ทำให้มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เขาโทรหาคนหลายคน และมีชาวต่างชาติที่อยู่ที่นี่หลายคนมาร่วมโปรเจกต์นี้ด้วย ทุกๆคนที่เขาถามตัดสินใจที่จะช่วยบริจาคเงินเพื่อทำให้โปรเจกต์นี้สำเร็จ และในที่สุดศาลาอเนกประสงค์หลังใหม่ก็เสร็จสมบูรณ์ คุณคริสบอกว่าเกาะสมุยไม่ได้โดดเด่นเฉพาะแค่ในเมืองไทยเท่านั้น แต่เขาคิดว่ามันโดดเด่นสำหรับทั้งโลกเลยก็ว่าได้ มันเหมาะที่จะดึงดูดชาวต่างชาติ เมืองไทยดึงดูดชาวต่างชาติทุกประเภท สมุยดึงดูดคนที่พิเศษและสุดยอดมาก ทุกๆคนมีเรื่องราวที่ต่างกันออกไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนมีร่วมกันก็คือ มีจิตใจที่ดี ตัดฉากมาตอนที่คุณคริสพาชมศาลาอเนกประสงค์หลังใหม่ เขาเล่าว่าพระได้บอกกับเขาว่าศาลาหลังนี้ดีมาก มันดีสำหรับคนที่มาที่เกาะสมุยและต้องการที่พัก มันมีหลายห้อง มีห้องใหญ่อยู่ตรงกลาง สามารถใช้นั่งสวดมนต์ได้ ที่นี่เป็นที่ที่ทุกคนจะมารวมตัวกัน ทั้งชาวบ้าน ชาวประมง พนักงานโรงแรม พระสงฆ์จากทุกหนแห่ง ทุกๆคนจะได้รับการต้อนรับเมื่อมาที่นี่ ทุกๆศาสนาจะได้รับการต้อนรับเมื่อมาที่นี่ ในตอนท้ายคลิป คุณคริสได้บอกว่า เขานั้นรู้สึกดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาบนเกาะที่เขารัก มันช่วยดึงผู้คนให้เข้ามาหากัน และก็เป็นเพราะผู้ชมทุกคนที่ทำให้ศาลาหลังนี้ได้เปิดอย่างเป็นทางการ และจะรับใช้ชุมชนแห่งนี้ไปอีกหลายสิบปี และวิดีโอการให้แบบนี้ก็เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ยิ่งช่องของเขาเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่ วิดีโอการส่งต่อความดี การช่วยเหลือสังคมแบบนี้ก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นตามไปด้วย และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ คริส ขอบคุณมากสำหรับวิดีโอนี้ มันยากมากที่จะอธิบายว่า อะไรที่ทำให้คนไทยและประเทศไทยพิเศษมากมายแบบนี้ ผมหลงรักเชียงใหม่ แต่ผู้คนทั่วประเทศไทยนั้นน่าทึ่งเสมอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณคุณคริสที่ทำสิ่งนี้เพื่อคนไทย โดยเฉพาะในช่วงและหลังยุคโคโรนาไวรัสอันเลวร้ายแบบนี้ เกาะสมุยเป็นจุดหมายปลายทางแรกของผมในประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเหมือนกัน และผมก็รักที่นั่นเช่นกัน และมันก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผมหลงรักประเทศไทย และจนถึงตอนนี้ ผมไปเมืองไทยมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ครั้ง ที่นั่นยังคงเป็นประเทศที่ผมชอบไปอยู่เสมอ ผมหวังว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ดีที่นั่นกับภรรยาคนสวยของคุณ และใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด ผมจะไปเมืองไทยอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนของผม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประสบการณ์ที่ลึกซึ้งที่สุดในชีวิตของฉันคือ การได้ซึมซับวัฒนธรรมพระพุทธศาสนา มันช่วยชีวิตของฉันได้มากมายในตอนที่ฉันมาเยือนประเทศไทย หลังจากที่ฉันต้องสูญเสียพ่อแม่ไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ฉันเองก็กำลังจะไปเกษียณที่นั่นเหมือนกัน ประเทศไทยและคนไทยช่างน่าอัศจรรย์เหลือเกิน ความคิดเห็นต่อมานะคะ รักคนไทยมากมาย เมืองไทยเป็นสังคมที่อบอุ่นมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเป็นคนอเมริกันที่อยากจะบอกว่า คนไทยคือคนที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดสำหรับโลกใบนี้แล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ โดยธรรมชาติแล้ว คนไทยเป็นคนที่ผ่อนคลายมาก มีสุนัขในร้านอาหาร สูบบุหรี่ในร้านอาหาร ไม่สวมหมวกกันน็อกตอนขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันทีละ สามสี่ คน ถ้าคุณทำอย่างนั้นในออสเตรเลีย คุณจะต้องช็อกกับค่าปรับจำนวนมากอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมมาเที่ยวเมืองไทยเมื่อปีที่แล้วและก็รักคนไทยมาก ผมรักจิตวิญญาณ ความอ่อนโยน ความทุ่มเทและความสุขของพวกเขา ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณทำให้ฉันร้องไห้เลยนะ มันคือความพยายามที่น่าอัศจรรย์มาก ฉันขออวยพรให้คุณคริสและเพื่อนๆสำหรับพลังและความมุ่งมั่นที่ร่วมกันสร้างอาคารหลังนี้ให้กับชุมชน สาธุ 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 ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณยอดเยี่ยมมาก สิ่งที่คุณทำเพื่อชุมชนนั้นยอดเยี่ยมที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณคริส คุณสุดยอดมาก คนไทยก็เช่นกัน และนี่ก็คือเหตุผลที่ผมกลับไปที่เมืองไทยอยู่เสมอ ผู้คนของที่นั่นน่าทึ่งจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่เป็นเรื่องจริงสำหรับหลายๆคนเลยนะ ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่พบว่า ประเทศไทยและคนไทยเป็นทางออกของปัญหาและความเศร้าในชีวิต ผมไม่เคร่งศาสนา แต่เมื่อใดก็ตามที่ผมได้ไปอยู่ที่นั่น ผมรู้สึกสงบและมีความสุขมาก ชาวพุทธรู้วิธีใช้ชีวิตในช่วงเวลาแบบนั้น ซึ่งมันดึงดูดชาวต่างชาติอย่างเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเป็นอีกคนที่ยอมรับเลยว่า คนไทยให้การต้อนรับและเป็นมิตรกับชาวต่างชาติดีมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณคือข่าวดีที่หายไปจากชีวิตของเรา ขอขอบคุณที่มอบสิ่งดีๆให้กับชาวโลก ความคิดเห็นต่อมานะคะ สวัสดีคริส ผมซาบซึ้งในความเงียบสงบของคนไทยจริงๆ ผมเพิ่งกลับมาจากเวียดนาม ที่เวียดนามมีเสียงแตรดังอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเกลียดมาก คนไทยดำเนินชีวิตไปอย่างเรียบง่าย พวกเขาไม่ค่อยใจร้ายหรือหยาบคายกับผม ผมชอบไปเที่ยวที่เชียงใหม่ก็ด้วยเหตุผลนี้แหละ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเคยมาประเทศไทยสองครั้งในช่วงปี หนึ่งพันเก้ ร้อยเก้าสิบ ขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่ในหน่วยนาวิกโยธินสหรัฐ ผมประหลาดใจมาก เพราะที่นั่นสวยงาม ชายหาดสวยงาม และคนไทยก็อ่อนโยนและสุภาพมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันคือข้อความและเรื่องราวที่สวยงามและสร้างแรงบันดาลใจได้ดีที่สุด ชุมชนเกาะสมุยจะได้รับประโยชน์จากมันอย่างที่สุด ผมเคยไปเที่ยวที่เกาะนี้เมื่อหลายปีก่อนเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ และผมจำได้ว่าผมใช้เวลาอยู่ที่นั่นด้วยความเสน่หาอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในช่วงแปดปีที่ผ่านมา ผมพยายามค้นหาสถานที่ต่างๆในประเทศไทยที่ผมอยากจะไป และตอนนี้ผมก็คิดว่าผมหาเจอแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันมาเที่ยวที่ประเทศไทยเมื่อ สองสาม เดือนก่อน ฉันตัดสินใจมาที่นี่ก็เพราะช่องของคุณ แต่ตอนนี้ฉันก็กำลังจะออกเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วเอเชีย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมคิดว่ามีแต่คนไทยเท่านั้นที่จะเข้าใจหรือเข้าถึงพระพุทธศาสนาได้ดีกว่าประเทศอื่นๆ เพราะผมคิดว่าภาษามีความสำคัญมาก ภาษาอังกฤษหรือโครงสร้างภาษาทั่วไปนั้น หยาบเกินไปที่จะเข้าใจกลไกของจิตวิญญาณในพระพุทธศาสนา ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆที่มีต่อคนไทย เราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นอย่างที่คุณว่าเพราะอะไร แต่เราเกิดมาท่ามกลางสิ่งแวดล้อมแบบนี้ เราชอบที่จะเห็นคนอื่นมีความสุข และมันก็ทำให้เรามีความสุขตามไปด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในนามของคนไทย ผมอยากจะกล่าวคำขอบคุณอย่างยิ่งใหญ่สำหรับคุณและใครก็ตามที่ร่วมกันทำให้มีโครงการนี้ขึ้นมา ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อคุณคิดจะทำดี คุณจะมีความสุข เมื่อคุณได้ทำดี คุณจะมีความสุข เมื่อคุณเห็นคนอื่นมีความสุข คุณจะยิ้มและมีความสุข ขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณทำ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราคนไทย ชาวสยาม รู้สึกซาบซึ้งมาก ที่คุณมาเที่ยว มาอาศัย มานำเสนอเมืองไทยให้ทุกคนโลกได้รับรู้ ขอขอบคุณจากใจคนไทยหนึ่งในเจ็ดสิบเอ็ดล้านคนครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณมีจิตใจที่เหมือนคนไทยแล้ว การทำแบบนี้เป็นการทำบุญใหญ่ ขอให้กุศลความดีที่ทำติดตัวตามไปทุกชาติทุกชาตินะครับ ขอบคุณแทนคนไทยทุกคนครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณมากเลยนะคริส ที่รักและเคารพในวัฒนธรรมของเรา ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ อนุโมทนาสาธุ ขอให้ทุกท่านที่มีส่วนร่วมบุญในครั้งนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ปราศจากทุกข์และโรคภัยทั้งปวงด้วยเถิด จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ